สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะยากอันนี้ล่ะ ตัดงานให้ลูกค้าค่ะ คอยบ่เห็นกันค่ะ ตัดงานให้ช่างค่ะ ช่างบ่พอเย็บ ช่างหลายคน ช่างหลายคนช่างบ่พอเย็บกันค่ะ ก็เลยตัดงานให้ลูกค้าก่อนค่ะ ตัดงานให้ลูกค้าก่อนค่ะ อีกจักหน้อยก็สิได้ออกไปหน้าค่ะ เพิ่นมาอั่น ที่ข้างเคียงเพิ่นมาอั่น เพิ่นมาเอาที่ดินมาวัดล่างวัดค่ะ ก็เลยต้องไป เบิ่งนำเขาเจ้า ภารกิจหลายค่ะ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อภารกิจหลายค่ะ แต่ละวันภารกิจเยอะค่ะ เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดล่ะล่ะค่ะ ร่างกายก็พอไปได้อยู่ ก็เฮ็ดไปผู้ลางคนมาโอ้ยป้าไปเฮ็ดอิหยังกะดอกกะเดี้ยเนาะว่าซั่น เฮ็ดไปซั่นน่ะค่ะ ใครก็ ยามเฮาอั่นเฮ็ดบ่ได้เฮาสิได้เฮ็ดเด้ค่ะ ยามเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาสิได้เสียดายเฮ็ด คันยามเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปก่อนค่ะ ยามเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิมาประมาณสิบโมงว่าซั่น มาล้างวัด ที่ดินเขาเจ้าสิออกมา เลย เฮ็ดไปก่อน ทำงานไปก่อน ยังอัน มื้อแลงนะค่ะ ตอนแรกค่ะ สิลงอันเลขมีที่มาให้ เอฟ ซี ค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นลงมาให้แล้ว มีอยู่สามหางค่ะ สิลงให้ เอฟ ซี ตอนแรกค่ะ ตอนเช้านี่ขอ ขอทำงานก่อนค่ะ ตอนเช้านี่ขอทำงานก่อน ตอนเย็นๆถึงจะลงให้ ใจเย็นๆค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ฝันแล้วดิค่ะ ฝันแล้วดิ แต่ยังบ่ทันได้ลงสิลงเลขมีที่มาให้ก่อนค่ะ จะลงเลขมีที่มาให้ก่อน หน้ากับ แต่มือพุ่นเลยค่ะ บ่ได้ไปอีกจักเทีย คันสลาคันได้เศร้าไปแล้วมันเป็นจั่งซั้น ก็ได้ห่างหายก็ห่างหายไปตัว เพราะว่าไปก็บ่ทันไม่มีแนวเฮ็ดค่ะ ไปก็บ่ทันมีแนวเฮ็ด เพราะว่า มันต้อง มี หัวมีหยังซะก่อนค่ะ มีหัวซะก่อนค่อยสิ ปลูกอิหยังได้ เพราะซั้นงัวควายหลายค่ะ งัวควายเขาเจ้าก็ ย้าน ย้านเอางัวควายบ่ไหว ถ้ามากินมาเสียหายมาเราเสียดายค่ะ เสียดาย มันสิไป ปรับไปใหม่เพิ่นมันก็บ่คุ้มค่ะ ก็เลยต้องให้มีรั้วดีมาดีดีซะก่อน มีรั้วดีดีซะก่อนค่อยเฮ็ดไปค่ะ ค่อยค่อยทำไป หาเงินเฮ็ดรั้วก่อนแม่เว้ย <laughs> หา หาเงินเฮ็ดรั้วก่อนค่ะ ค่อยสิได้ไปลุย ค่อยจะไปลุย ค่อยจะไปลุย เป็นอย่างนี้เนาะ วางแผนยังบ่ทันถูกค่ะจ้าสิปลูกอีหยัง ไม่รู้จะปลูกอะไรดี เริ่มต้น ที่อยากปลูกที่สุดค่ะ ที่อยากปลูกที่สุดไอ้คิดมาโดนแล้ว คิดมาโดนแล้วตั้งแต่ไปเกาหลีพุ่นค่ะ อยากปลูกองุ่นค่ะ อยากปลูกองุ่น ปลูกให้หมู่มาเบิงค่ะ ให้เพื่อนมาเที่ยว เพราะว่าเขาเจ้าก็ปลูกองุ่นค่ะ อยู่เกาหลีเขาเจ้าปลูกองุ่น ให้เขาเจ้ามาสอนค่ะ วิธีการ ให้เขาเจ้ามาสอน มาเที่ยวพร้อม มาสอนพร้อมค่ะ มีเพื่อนก็ดีไปจังนึงค่ะ มีเพื่อนต่างชาติก็ดีไปอย่างมาปีละสองเทียสามเทียพุ่นเนี่ยค่ะเขาเจ้ามาอยู่ ปีละสามรอบพุ่นเขาเจ้ามา เจ้าสินค้าของเขาเจ้ามันมันมีราคาค่ะ มันคือบ้านเฮาของเขาเจ้ามันมีมันรัฐบาลเขาประกันราคาค่ะ ประกันราคาผู้ใดปลูกอีหยังกับประกันราคาให้หมดค่ะ ที่แต่บ้านเฮานี่ล่ะ เป็นจังซี่ล่ะ รัฐบาลบ่ซอยประชาชน บอกอพยพมาอยู่ผีอยู่ค่ะ <laughs> เสียงระเบิดตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้ว เกาหลีใต้กับเกาหลีนี่เนี้ยเนี้ยเกาหลีเหนือ เขาบ่รู้เขาเฮ็ดอีหยังกัน ตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้ว บอกให้อพยพมาอยู่ผีซะว่าซั่นอืมเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดอีหลีเด้เฮ็ดงานบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาเฮ็ดแต่พอดีอยู่ได้กินเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเป็นคักเป็นแน่เฮ็ดงาน เวลาเฮ็ดเวลาเที่ยวเขาเจ้าก็เที่ยวค่ะ เวลาเที่ยวเขาเจ้าก็เที่ยวอย่างใหญ่เลย เวลาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอย่างหูรับตับใหม่เลย โทรศัพท์ก็จักเป็นจังได้ อุกอุกอักอัก จมไห้บ่ซื้อจักเทียติ <laughs> จมไห้โทรศัพท์เจ้าของบ่ซื้อให้จักบ่ซื้อจักเทีย ก็สิได้ลงจังซี่ล่ะค่ะบ่ได้ไปนำหมู่ดอกเป็นแนวนี้ ลงจังซี่ก็อุตส่าห์เบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ อุตส่าห์มาเบิ่งกันเนี่ยอย่าลืมกัน อ่าสิพยายาม คุยไปจังซี่ล่ะ มันยากเด้เฮ็ดจังได เลขก็สิ ไปหามาให้อยู่ล่ะ เลขรอบนี้บ่รู้ว่ามันสิเป็น หมู่หรือเป็นจ่าเด้อค่ะ เป็นหมู่หรือเป็นจ่า เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ <laughs> จักสิคุยหยังกับ เอฟ ซี ค่ะ จักสิคุยหยังแหน่ค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวสิหาตัวเด็ดๆมาให้เดี๋ยวสิโทรหาคนมีโชคเอาตัวเลขก็ได้ ผู้ใดสำนักใดให้อิหยังแหน่ก็สิเอามาคุยกันจั่งซี้ล่ะค่ะ คุยกันไปนำเฮ็ดงานไปนำนี่ล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ